ผมกำลังจินตนาการไปถึงนะครับบทเพลงหรือว่าเมโลดี้สักเมโลดี้หนึ่งในหัว โดยเอาสภาพแวดล้อมในตอนนี้เนี่ยมาคิดนะครับมาสร้างเป็นแรงจูงใจในการที่จะสร้าง ลูกเมโลดี้กีตาร์ที่ผมเล่นโชว์อยู่เนี่ยฝนตกนะครับตกไปเมื่อสักครู่นี้ตามจริงมันก็ปล่อยๆอยู่หน่อยหนึ่งในตอนนี้อาจจะยังไม่ยังไม่หยุดสนิทหรอกนะครับแล้วก็มันจะมีหมอกบนภูเขาฝั่งนู้นนะครับแล้วก็เสียงจิ้งหรีดเสียงอะไรเริ่มที่จะร้องเพราะว่าตอนนี้มันเนี่ยนะจะหกโมงแล้วมันก็มืดก็ค่ำแล้วเนี่ยนะ ผมเล่นคอร์ด A นะครับในตอนแรก ผมเล่นคอร์ด A เป็นคอร์ด A แบบนี้ ไอเดียมันมาจากคอร์ด A แล้วผมผมอยากจะเกาให้มันคล้ายๆเสียงเป็นเสียงเปียโนอะไรเงี้ย แต่นะครับผมเล่นยังไงผมก็ไม่ได้รู้สึกเข้าถึง feel นั้น ผมเลยมานั่งคิดว่ามันมันเพราะอะไรนะฮะเอหรือว่าเพราะว่ามัน เสียงโน้ตมันใหญ่ไป เราควรที่จะเล่นเสียงโน้ตให้มันเล็กๆแหลมๆดูไหม ผมก็เลยลองเปลี่ยนนะครับจาก A ตรงนี้ อ่านะครับโดยที่ไม่ไม่ได้ใช้สายเปิดอะไรนักแล้วก็มาเล่นเป็น A ตรงนี้ เพื่อนๆจับฟอร์ม D นะครับฟอร์มคอร์ด D คอร์ด D เราจับตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เลื่อนมาจับตรงนี้นะครับให้มันเป็น A เนี่ยก็เป็น A เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าจับแบบนี้มันจะไม่เอื้อนะครับต่อการที่จะเพิ่มโน้ตหรือว่าลดโน้ตเข้าไป ต้องใช้วิธีการจับแบบนี้ ใช้นะครับนิ้วชี้เนี่ย standby ทาบไปบนสายหนึ่ง สอง สามบน fret ที่เจ็ดนะครับอย่างนี้นะฮะหนึ่ง สอง สามเนี้ยทาบลงไปให้สนิทนะครับอ่าแล้วทีนี้ก็เอานิ้วกลางเนี่ยนะครับเล่นโน้ต A อาจับโน้ต A ก็คือสายสอง fret ที่สิบ อย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นคอร์ด A ละ แล้วก็ พระเอกก็คงจะเป็นนิ้วก้อยนี่นะครับในส่วนหนึ่งเพราะนิ้วก้อยนี่จะต้องเอามาเล่นโน้ต E ก็คือ fret ที่สิบสองบนสายหนึ่งครับ แล้วก็เอามาเล่นโน้ต B ก็คือ fret ที่สิบสองบนสายสอง ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ พระเอกอีกตัวหนึ่งก็คือขาดไม่ได้เลยนะฮะการจะเกาสายให้มันได้โทนเสียงที่มันครอบคลุมมันจะต้องมีเบสรองรับนั่นก็คือโน้ต A บนสายเปิดคือคอร์ดของมัน อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็เป็น A ละ อ่าแล้วก็นะครับ แต่ละนิ้วผมก็จะบอกหมดแล้วว่ามันทำหน้าที่อะไรเนาะ นะครับนิ้วกลางที่เราเล่น A อยู่เนี่ย เราจะต้องยกออกเพื่อให้เป็นโน้ต A flat บ้างในบางจังหวะอย่างนี้ สรุปมันก็จะอยู่อย่างเงี้ย นิ้วกลางเนี่ยยังจะต้องเอาไปเล่นบนสายสี่อ่าสายสายหนึ่ง fret ที่ fret ที่สิบ นะครับ เอาต้องเอาไปเล่นบนสายหนึ่ง fret ที่สิบก็คือโน้ต D อย่างเงี้ย เห็นไหม มันก็เหมือนในการไล่สเกลนั่นเองนะครับ เหมือนในการไล่สเกล เห็นประโยชน์ของมันหรือยังครับว่าเวลาไล่สเกลเนี่ยมันมันเอามาใช้ในรูปแบบของการเกาสายหรือว่าการเล่น fingerstyle หรือว่าการการคิดงานเนี่ยได้นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะแต่ผมจะไม่เจาะลึกเรื่องตรงนั้น แค่ผมจะนำไอเดียเนี่ยมาสู่เพื่อนๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าโอเคละ ทำนองเมโลดี้แบบนี้ผมรู้สึกว่ามันเข้ากับตอนฝนฝนตกหรือว่าฝนหยุดใหม่ๆ แล้วก็มีอย่างหนึ่งถ้าเพื่อนๆมองว่าการย้ำเบสอยู่ A อยู่เนี่ยบ่อยเกินไปเอ๊ะมันจะดูเหมือนมันไม่มีสีสันมันมันแห้งไปไหมเพื่อนๆสามารถเล่น เบสโน้ต E สายเปิดสายหงเนี่ยได้นะครับ จะมันมันจะตรงกับตัวมันเองก็ได้อย่างนี้ อย่างเงี้ยก็ได้นะครับหรือจะมันจะตรงกับ ตรงไหนก็ได้หมดนะครับก่อนที่จะลงอ่าผมสาธิตให้ดู นะผมเอา E มาใส่ตรงนี้ ก็คือโน้ตเนี้ย แล้วก็ลงมา A ก็คือในนิยามของเสียงเปียโนเนี่ยมันจะต้องแบบว่ารัวนิ้วสักหน่อยนึง ถ้าเราเล่นเป็นเป็นเมโลดี้แบบแบบช้าๆแบบเล่นเล่นเป็นแบบว่า เอ่อแบบเนี้ย มันก็อาจจะเหมือนอยู่แต่แต่แต่ รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ไม่เหมาะกับอารมณ์ที่ผมอยากจะได้ก็คืออารมณ์มองน้ำหยดติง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 ลงจากใบไม้หลังจากฝนหยุดใหม่ๆอย่างเงี้ยดังนั้นผมก็เลยจะซอยนิ้วให้มันเร็วขึ้น เห็นไหมฮะเออนะครับแต่แต่ไม่ใช่ว่า จะเล่นแบบช้าๆไม่ต้องซอยนิ้วเร็วกว่านี้แบบได้ไหมก็ได้แต่แต่เนี่ยผมพยายามจะบอกว่า เรื่องของ รสนิยมในการที่จะเลือกเมโลดี้เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะคล้อยตามผมว่าอ๋อเฮ้ยเมโลดี้แบบนี้มันมันก็มันก็สวยงามดีนะพี่ปุ้ยอย่างเงี้ย ใช่ไหมแต่บางคนอาจจะบอกว่าทำไมคุณซอยนิ้วเร็วจังทำไมคุณไม่เล่นช้าๆ อันเนี้ยแต่แต่ผมคิดว่าถ้าเล่นในแบบนี้มันมันจะออกออกเศร้าๆเหงาๆหน่อยนะแต่ feeling ที่ผมต้องการก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนโอเคแหละมันอาจจะเย็นๆหนาวๆมันมันอาจจะดูเหมือนดูอบอุ่นดูโรแมนติกอะไรเงี้ยผมก็เลยเพิ่มการซอยนิ้วเข้าไปประมาณนั้นเองนะครับเพิ่มมันซอยนิ้วให้เขามันเร็วขึ้นถ้าเพื่อนๆอยากจะได้โทนที่อารมณ์หม่นๆเศร้าๆหน่อยก็อาจจะ เอาการซอยนิ้วออกไปนะครับเล่นช้าๆใส่การหยุดเข้าไป อ่ะนะครับ อันนี้ก็คือเป็นนักดนตรีเล่าสู่กันฟัง มันจะไม่เหมาะกับมือใหม่นะ มือใหม่ฟังเอ๊ะงงแล้วคุยอะไรกันวะ แต่ถ้าคนที่ที่นิยมชมชอบการสร้างงานหรือว่าอะไรต่างๆด้วยตัวเองเนี่ย บางที อาจจะเป็นไอเดียนะครับในการที่เอาไปคิดเป็นเมโลดี้หรือว่าเอาไปสร้างทำนองสร้างอะไรกันต่อไปนะครับ โอเคนะครับ แลกเปลี่ยนกันไปเนาะ